สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าว ก็มาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีอะไรต่ออะไรมาคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เรื่องของการบ้านการเมือง เรื่องของ การประชุมสภาเรื่องของพระราชบัญญัติเรื่องของพระราชกำหนดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ ว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั้น มันจะเกิดในสภาเท่านั้น มันไม่มีทางที่จะเกิดริมถนน ไม่มีทางที่จะไปปลุกระดมกันริมถนนแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลง ให้ประชาชนออกกันมาเท่าไหร่ประยุทธ์ก็ไม่ยอมลาออก นอกจากการเปลี่ยนแปลงใน รัฐสภาเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคณะไหนคณะไหนคณะราษฎรคณะไทยไม่ทนหรือไทยทนมากอะไรก็แล้วแต่ นั่นเป็นบริบทอีกอันหนึ่งที่ออกไปเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาลาออกจาก การเป็นคณะรัฐมนตรี ลาออกจากรัฐบาล ถ้าสองพรรคที่อย่างว่าลาออกคือพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละครับประยุทธ์คว่ำทันที ไม่มีทางที่จะไปอ้อนวอนขอให้ประยุทธ์ลาออกเถอะครับท่านลาออกเถอะครับ ช่วยประเทศชาติลาออกเถอะครับ ไม่มีทางหรอกครับ ว่าคนอย่างนี้จะอ่อนข้อ เพราะว่าเขาสู้ตลอดเขาบอกเขายังไงก็สู้ ชาติบ้านเมืองจะชิบหายยังไง พี่น้องประชาชนจะเดือดร้อนกันยังไงก็สู้ บ้านเมืองแต่ก่อนมันไม่เหมือนตอนนี้ แต่ตอนนี้พี่น้องประชาชนมันแตกสองฝั่งมานานแล้ว และมันก็แตกแยกไปเรื่อยๆเพราะมีคนปลุกระดม ให้อีกฝั่งหนึ่ง กับอีกฝั่งหนึ่ง ยกย่องอีกฝั่งหนึ่งดูถูกดูแคลนเหยียบย่ำอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นสองฝั่งคล้ายๆกับการเมืองในประเทศ เพื่อนบ้านคือประเทศพม่า ฝั่งหนึ่งนิยมเผด็จการอีกฝั่งหนึ่งนิยมประชาธิปไตยเหมือนกันเลยครับ ไอ้ฝั่งที่นิยมเผด็จการก็ยืนเคียงข้างเผด็จการที่เขาเรียกสลิม ฝั่งที่นิยมประชาธิปไตยเขาบอกเฮ้ยบ้านเมืองนี้ต้องอยู่ได้เพราะประชาธิปไตย ถ้าไม่มีประชาธิปไตยบ้านเมืองมันเดินไม่ได้ เศรษฐกิจสังคม พังทลายไปหมด ถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันเดินไปไม่ได้ ก็อย่างที่บอกบ้านเมืองประชาธิปไตยมันพังทลายไปหมดแต่ถ้าเป็นประชาธิปไตยทั่วโลกเขายอมรับเขาคบค้าสมาคมกับเรา แต่ถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขาไม่คบค้าสมาคมกับเราเห็นไหม หลายประเทศที่ตัด จี เอส พี ตัดสิทธิทางภาษีทำให้เราเดือดร้อน เมื่อเราเดือดร้อนโรงงานต่างๆที่เขาเคยค้าขายกับต่างประเทศ เมื่อมีสิทธิทางภาษีขึ้นเขาเสียภาษีมากขึ้นเขาก็ไปขายแข่งสู้เขาไม่ได้เขาก็ย้าย ย้ายโรงงานไปตั้งประเทศอื่น ไปตั้งอยู่เวียดนามไปตั้งอยู่อินโดนีเซียหลายแห่งที่ย้ายไปมากมายก่ายกองก็ทำให้คนไทยเนี่ย ต้องตกงานเพราะไม่มีงานทำแล้ว นี่คือบริบทเรื่องราวที่มันผ่านมาในระยะ เจ็ดแปด ปีที่ท่านเห็นมานี้ มันมีแต่ตกต่ำมาตลอด เรากำลังทะยานไปเป็นประเทศที่พัฒนาที่เขาเรียกว่าประเทศกำลังพัฒนา เวลานี้เราเดินถอยหลัง เดินถอยหลังเป็นประเทศด้อยพัฒนา เราเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอย่างที่ผมบอกไว้ ธนาคารโลกถึงประเมินว่า ไทยล้าหลังสามสิบปี ตกอันดับประชาธิปไตยจากอันดับแปดสิบ ไปสู่อันดับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดของโลก สื่อมวลชนหลายชาติบอกว่าประเทศไทยเนี่ย เราย้อนยุคไปถึงเท่าไหร่ไปถึงสามสิบปีคือเราย้อนยุค ย้อนยุคถอยหลังไปถึงสามสิบปีเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์พยายามทำตัวว่าข้ามาคนเดียวข้าเก่งคนเดียวข้าบริหารคนเดียวรวบอำนาจจากคณะรัฐมนตรีมาทำคนเดียว จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ พรรคร่วมรัฐบาลผมเชื่อแน่ว่าในหัวใจของท่านเนี่ย ท่านก็อิจหนาระอาใจ ท่านไม่อยากร่วมด้วยไม่อยากคบด้วยแต่วันไหนล่ะครับ วันไหนหรือว่าวันหนึ่งที่หวังว่ามันจะถึงฟางเส้นสุดท้าย แล้วจะ บ้านใครบ้านมันพรรคใครพรรคมันอย่างนั้นเหรอครับ จะเห็นได้ว่าการปู้ย่ำปู้ยี งบประมาณของชาติ มันพังไปปีละหลายล้านด้วยกัน เจ็ดปี ที่ผ่านมาเนี่ย งบประมาณแผ่นดินที่ผลาญกันมาเนี่ยทำให้เป็นหนี้เป็นสินมิถึงสามสิบล้านแล้วเหรอ และยิ่งเกิด โรคระบาดไวรัสโควิดด้วยเนี่ย เราก็ต้องหาเงินมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนเพื่อปราบไอ้โรคโควิดโยนให้กับกระทรวงสาธารณสุข แต่งบประมาณที่ได้มาในการ กู้เพิ่มเติมหนึ่งล้านล้านก็ดีเนี่ย มันไม่ได้กระทรวงสาธารณสุขจัดการทั้งหมด ไปโยนให้หน่วยความมั่นคงของทหารจัดการให้ทหารมาปราบยามาปราบไวรัสอย่างนั้นเลยครับ เมื่อให้ทหารมาช่วยปราบไวรัสมันก็ไม่สำเร็จ เพราะไม่ได้เป็นสายงานที่ท่านเรียนมา สายงานที่ท่านเรียนมาก็คือปราบอริราชศัตรู การจะปราบไวรัสนะประยุทธ์ก็ไม่มีความรู้เท่ากับหมอ มันต้องโยนงบประมาณให้กระทรวงหมอเข้าไป แต่ที่ผ่านมามันไม่เป็นอย่างนั้น มันหกเนี่ยเสียราชไปหมดครับมีโครงการแปลกๆอย่างที่ผมไม่เคยได้ยินเลยก็มีอย่างโครงการเลี้ยงปลาดุกโครงการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีอย่างเงี้ย โอ้โหบ้าบอคอแตกไปหมด มันเป็นโครงการที่ที่ที่อะไรล่ะ คือฟังแล้วมันตลกอ่ะ มันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลย ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันกำลังเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์คือเขายอมไม่ได้ ถ้าคุณบริหารชาติบ้านเมืองต่อไปเนี่ยมันเจ๊งบงแน่นอน มันไม่สามารถจะลืมตาอ้าปากได้ประชาชนก็เป็นหนี้เป็นสินพี่น้องประชาชนไม่มีงานทำเด็กที่จบใหม่สามปีแล้วตกงานก็เป็นแถบ หนี้สินครัวเรือนเนี่ย มันเต็มเพดานแล้ว ถึง เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนี้สินสาธารณะ มัน เขาเรียกว่ามันสุดๆสุดๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้ว ซึ่งไม่เคยมียุคไหนสมัยไหน ที่จะก่อหนี้สร้างหนี้อย่างเดียวเหมือนกับยุคพลเอกประยุทธ์ ไม่มีปัญญาหาเงินนะสร้างหนี้สร้างสินอย่างเดียว ฉะนั้น ฉะนั้น ในสภาที่จะเปิดกันขึ้นในสัปดาห์หน้าเนี่ย ท่านจะได้ยินเสียงของสส ไปตามดูกันมันเหมือนที่ผมพูดมาให้ทำหน้าที่ให้เต็มที่ก็แล้วกัน เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ โดยเฉพาะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลที่เห็นกับประโยชน์ของชาติ ที่เขาบอกว่าสามประสานกินเมืองที่ผมพูด นักการเมืองข้าราชการพ่อค้า งบประมาณที่ออกไปหักหัวคิวจัดซื้อจัดจ้างรัฐเสียหายหลายแสนล้าน จนกระทั่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงเขามาตรวจพบ เมื่อตรวจพบ เป็นการทุจริตมโหฬารเขาก็มีหนังสือถึงสภาพัฒน์ อย่างเช่นในโครงการเขาที่แล้วพลกพรบกู้เงินหนึ่งล้านล้านของรัฐบาล อ้างว่าไปฟื้นฟูเศรษฐกิจเยียวยาประชาชนกว่าเก้าแสนล้านคนสามโครงการ อย่างผมบอกให้ฟังเมื่อกี้ เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่อารมณ์ดีเลี้ยงปลาดุกอารมณ์อารมณ์อะไรก็แล้วแต่มึงตั้งชื่อก็มึงไปหมอชนะไทยชนะเราสู้แล้วชาวชนะอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่มีใครชนะเลยแพ้หมดครับ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรกรทฤษฎีใหม่ เก้าจุดแปด ล้าน ไอโครงการอะไรล่ะไอพัฒนาพื้นที่หนองโคกนา สี่จุดเจ็ด พันล้าน ยังมีโครงการอีกถูกงาบ หลักฐานยืนยันชัดเจนนี่จากสตงนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเขามีประสบการณ์ในการตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน ผมจึงเรียกสามประสานสามประสานร่วมกันโกง สามประสานที่ว่าคือหนึ่งนักการเมืองสองนักธุรกิจสามข้าราชการ กินแม่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ใช่กินน้อยๆนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นรายงานจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะ กินแม้แต่กระทั่งงบเยียวยาประชาชน กินแม้กระทั่งงบเยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งระลอกสองระลอกสาม แรงงานเถื่อนแรงงานเถื่อนกินหมดเก็บหัวคิวหมด นี่แหละครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ และมันกำลังจะเข้าสู่สภาอีกเพื่อ ขอกู้เงินอีกห้าแสนล้าน ทีนี้ห้าแสนล้านมีการวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ว่าเฮ้ยจะผ่านไหมจะไม่ผ่าน นะจะผ่านหรือไม่ผ่าน ในการประชุมพรรคการเมือง อย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ เขาให้โหวตอิสระ เมื่อให้โหวตอิสระ แน่นอนสสบางคนก็เตรียมกระโดดกระโดดจากหนีจากพรรคไปอยู่พรรคอื่นสสบางคนก็บอกเฮ้ยเราต้องถอยมาดีกว่าเพื่อเห็นกับพรรคการเมืองของเรา ถ้าไม่ถอยถ้าอยู่อย่างนี้ก็ตายหมู่ เรือเหล็กมันรั่วก็ตายหมู่ ฉะนั้นประชาธิปัตย์เขาเป็นพรรคแรกครับ เป็นพรรคแรกที่ออกมาบอกว่า ถ้าพรกห้าแสนล้านไม่ผ่านและมีการยุบสภา คุยโมเลยว่า เขาพร้อมแล้วสามร้อยห้าสิบเขตเตรียมคนไว้หมดแล้วที่จะส่ง เป็นพรรคแรกที่ประกาศสู้ ฉะนั้นตรงนี้มันมีเล่ห์ในอะไร ประชาธิปัตย์เขาเป็นพรรคเก่าแก่ เขาเป็นพรรคที่เคี่ยวกะโหลกกะลาเคี่ยวลากดินเหมือนกัน เขารู้เบาะแสว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น พรรคอื่นอาจจะตามไม่ทันถึงจุดนี้ แต่วันนี้เขาออกมาประกาศอย่างนี้ น่าสนใจและน่าฟังครับ น่าสนใจและน่าฟัง ฉะนั้นเรื่องเงินกู้ที่ผ่านไม่ผ่านเนี่ยมาฟังจากปากบรมบรมครูหรือบรมปรมาจารย์ครูอย่างในชวนหลีกภัย ชวนหลีกภัยก็ให้สัมภาษณ์ เมื่อสิ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ว่าการพิจารณาพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และพระราชบัญญัติช่วยเหลือผู้ประกอบฟื้นฟูธุรกิจและก็จนถึง พรก ที่ใช้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติม วงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาท คณะรัฐมนตรียังไม่ส่งถึงสภาหากส่งมาในสัปดาห์หน้าก็คงจะส่งวันจันทร์นี่แหละครับ นายชวนบอกว่าจะตรวจสอบความถูกต้องก่อนบรรจุเข้าระเบียบวาระในสัปดาห์ถัดไป เมื่อถามถึงกรณีนายวิษณุเครืองามยอมรับว่าหากพรกกู้เงินห้าแสนล้านไม่ผ่านสภานายกจำเป็นต้องประกาศยุบสภาตามธรรมเนียมนายชวนปฏิเสธที่จะตอบคำถาม คืออีรู้ในใจแล้ว ที่จะปฏิเสธแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องยุบสภาก็ได้ ไม่ต้องยุบสภาก็ได้ถ้านายกรับผิดชอบ หมายความว่าไงไม่ยุบสภาแล้วทำไงก็ลาออกไปสิ ก็คุณเป็นคนเสนอแล้วไปทำโทษทำโทษอะไรสภาเขาไปทำโทษอะไรกับสมาชิกเขาไปทำโทษอะไรกับสสเขา เขาบอกหูบอกหันเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาทำหน้าที่ของเขาแต่มันเป็นหน้าที่ของคุณ คุณเสนอแล้วรัฐบาลเสนอแล้วก็ต้องให้ผ่าน เมื่อไม่ผ่านไปโทษเขาได้ยังไงก็ต้องโทษตัวเองโทษประยุทธ์โทษคณะรัฐมนตรี โทษประยุทธ์ก็ต้องลาออกไปสิให้เขาฟอร์มคณะรัฐมนตรีใหม่นี่คือมันจะถูกต้องตรงนี้ แต่เวลานี้ ชี้ช่องเลยครับ ชี้ช่องคุณวิษณุไอ้วิษณุชี้ช่องเลยว่าเอ้ยต้องยุบสภา หมายความไปขู่ครับ ไปขู่เขาเฮ้ยต้องผ่านนะเว้ยไอ้ห้าแสนล้านไม่ผ่านกูยุบสภานะกูยุบสภามึงสอบตกเลยนะ บางคนสอบตกเลยนะเพราะว่าคราวนี้ได้มาแบบฟลุกๆคราวหน้าต้องไปเหนื่อยอีก ไม่รู้ประชาชนจะเอาไหมเพราะกูขี่คอประชาชนมาตลอด <laughs> ไม่เคยอยู่นั่งในหัวใจประชาชน ไอ้สสอย่างเงี้ยมันสะดุ้งครับ สะดุ้งตับแลบเลยว่างั้นเถอะมันถึงไม่อยากให้ยุบสภา หลายพรรคเพิ่งเป็นสสสมัยแรกกลางเหลือเกิน นะเป็นมาสองปีกลางแต่คราวนี้ก็กลัวกันทั้งนั้นแหละ เป็นฝ่ายค้านคุณคิดว่าฝ่ายค้านไม่กลัวสสฝ่ายค้านกลัวคราวหน้ากลัวไม่ได้กลับมาอีก ไม่ได้กลับมาอีกเงินก็ไม่มีสตังค์ก็ไม่มีเพราะบางคนประมาณการว่าจะเป็นสสได้ต้องมีสตังค์ นะจะล้านสองล้านสามล้านไม่มีทางได้เป็นสส เขาบอกจะต้องมีสิบมียี่สิบล้าน เขาสู้กันในสนามเลือกตั้งยี่สิบล้าน ฉะนั้นพรรคที่พร้อมคือพรรคที่เขาอยู่กับขั้วอำนาจเท่านั้น เขาถึงตื้ออยู่ทนอยู่เพื่อ รอกล้วยยังไงล่ะครับ ทีนี้ ทีนี้ ทางด้านโฆษกพรรคครับของประชาธิปัตย์ราเมศรัตนชเวง ได้กล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุ ระบุว่าหากพรกเงินกู้ห้าแสนล้านบาท ไม่ได้รับการเห็นชอบจากสภาอาจจะต้องยุบสภาว่า พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลไม่กังวลแน่ไม่กังวลครับ เพราะทุกฝ่ายทำงานตามภาระหน้าที่อยู่แล้ว การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องสำคัญมากที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันและร่วมมือกันแก้ปัญหาให้ประชาชนและประเทศให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ โดยหลักเมื่อพรกเข้าสภาจะมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางต้องรอดูผลการพิจารณาของสภาก่อนว่าสสจะเห็นชอบหรือไม่ ส่วนนายจุรินทร์อ้าวหัวหน้าพรรครองนายกว่ายังไง จุรินทร์ว่าไงจุรินทร์บอกว่า ในฐานะหัวหน้าพรรคย้ำกับทุกคนในพรรคที่ทุ่มเทการทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่โอ้โหมั่นใจเหลือเกินบ่อย บอกที่สำคัญไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พรรคได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วทั้งสามร้อยห้าสิบเขตเว้ยเว้ย เก่งจริงๆจุรินทร์ สุดยอดจริงๆมั่นใจจริงๆมีบุคลากรของพรรคทำตามหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดไว้ครบถ้วนช่วยกันทำงานให้กับประชาชนและในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็จะร่วมกันทำหน้าที่อย่างเต็มที่และดีที่สุดคึกเว้ย คึกผมถึงบอกว่าไหวไหมล่ะ ไหวไหมล่ะ เออประชาธิปัตย์สู้เว้ย คาสนามเลือกตั้ง คาสนามเลือกตั้ง คุณไปพิจารณาคำนี้ก็แล้วกัน ถ้าไม่กลับตัว คาสนามเลือกตั้ง เชื่อผมเถอะ ผมอยู่แบกาดิน อยู่กับชาวบ้าน เป็นรายการวิเคราะห์การเมืองตลาดล่าง ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ต่อไปเนี่ยถูกหลอกกินหมดเงินจะซื้อไม่ได้แล้ว ให้เงินแล้วเขาเอาทุกพรรคมาเถอะมาเถอะแต่ถึงเวลาเลือกตั้ง ฮะตัวใครตัวมันผมเชื่อว่าคราวนี้ มันจะเป็น new normal การเมืองวิถีใหม่เว้ยเฮ้ย ทีนี้สสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์พนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ พนิษฐ์ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้บอกว่าการประชุมสส เป็นห่วงในประเด็น ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ปีหกห้าที่ประชุม ที่จะประชุมสภากันในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจนถึงวันที่สองมิถุนา วันจันทร์สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ก็สามวัน ทั้งงบกระตุ้นเศรษฐกิจงบกองกองทัพงบแก้ปัญหาโควิดพรกกู้เงินห้าแสนล้านบาทซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาล พวกเรากังวลว่าประเทศไทยจะจัดเก็บรายได้ไม่เข้าเป้า การกระจายงบไม่เหมาะสม คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ก็บอกว่าวันนี้การตรวจสอบการใช้จ่ายงบของรัฐบาล กับการมีมามารยาทในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องไหนสำคัญกว่ากันการพิจารณางบหกห้า ผมและเพื่อนสสต้องทำงานอย่างหนัก เนื่องจากเป็นการผ่านงบในสถานการณ์วิกฤตสุขภาพและแรงเสียดทานทางการเมืองที่รุนแรงขึ้นทุกวัน จากการขาดความเชื่อมั่นของประชาชน พวกเราทุกคนเข้าใจสถานการณ์หน้าที่ทางการเมืองของพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นท่อเลี้ยงของรัฐบาลเป็นอย่างดีเอาเอาฟังง่ายๆก่อนแล้วกัน ฟังง่ายๆก่อนแล้วกันว่าคุณในฐานะสสเนี่ยคุณจะทำหน้าที่ แบบอิสระไม่ขึ้นอยู่กับมติพรรค ไม่ขึ้นอยู่กับมติพรรค พรรคสั่งซ้ายหันขวาหันไม่ได้ ในรัฐธรรมนูญก็บอกฮะว่าสสเขามีอิสระในการ ในการกระทำหน้าที่ในสภาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะยกมือไม่ยกมือ คราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเขา ฉะนั้นตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่มีการสืบสาวราวเรื่องที่มีการเจาะลึก ถึงบรรดาสสรัฐบาลหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับการทำงานของรัฐบาล มันสะสมเป็นแรงแค้น มันต้องถือมีดพกมีดไว้ข้างหลังไง อย่างเช่น นายกรวบอำนาจไปหมด ในนามพรกฉุกเฉินเป็นปีแล้ว ซึ่งอำนาจอันนั้นนายกสั่งผ่านปลัดกระทรวงเป็นหลัก โดยไม่เห็นหัวรัฐมนตรี แต่รัฐมนตรีกูอยากอยู่กูก็เดินฝั่งหำไปเรื่อยๆแกว่งหำไปเรื่อยๆเพราะยังได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรี ประการที่สอง พระราชบัญญัติ หลายๆฉบับของทุกกระทรวงเนี่ย ประมาณสามสิบเอ็ดพระราชบัญญัติ รวบอำนาจมาหมดให้เป็นของนายก แม้กระทั่งพระราชบัญญัติเกี่ยวกับรถยนต์นายกก็เอามาหมดคือหอบแม่งมาหมดอยู่ที่ตัวนายก อันนี้ก็เป็นความแค้นของพรรคร่วมรัฐบาล คราวนี้แหละเขาก็จะคิดบัญชี อย่ามาแสดงว่าโอ้โหพรรครัฐบาลยังรักกันดีเหมือนเมื่อวันก่อนเดินกอดกับอนุทิน หวานอมขมกลืนครับเชื่อผมเถอะ อนุทินมันก็ถือมีดอยู่คนละเล่ม ประยุทธ์ก็ถืออีโต้อยู่มึงเผลอเมื่อไรกูก็สับเมื่อนั้น ประยุทธ์บอกขออะไรผมก็ให้อะไรที่เซ็นผิดผมก็เซ็นใหม่ เพิ่มเติมไปใหม่ สั่งให้รัฐมนตรีแป้งไปคุมจังหวัดสงขลาไปคุมจังหวัดจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อดูงบประมาณไอ้หกหมื่นห้าหมื่นล้านเนี่ย แล้ว ผมก็ นะคือเปลี่ยนใหม่แล้วแต่ยังไม่ได้เซ็นคืนเพราะลืมเซ็นแต่ธรรมนัสก็ยังดูแลอยู่ อย่างนี้เป็นต้นคือเขามีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ ว่าพรรคการเมืองเขาสร้างใหม่รวมไทยสร้างชาติอะไรก็แล้วแต่ เพราะประยุทธ์ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คนฉลาดน้อย จะเป็นฉลาดแกมโกงแทมโง่อะไรก็แล้วแต่ เขาก็คิดว่า สักวันหนึ่งก็ต้องถึงจุดจบ อำนาจยุบสภาอยู่ที่เขา อยู่ที่คนชื่อประยุทธ์ เขาจะยุบคราวนี้ก็ได้เมื่อไรก็ได้แต่ถ้าคราวนี้สส ไม่ลงมติพรก ที่ขอไปห้าแสนล้านเนี่ย มันก็ ก็ต้องว่ากัน ผมไม่ยอมตายคนเดียวนายกบอกใจกูลาออกคนเดียวไม่เอา มึงก็ต้องไปด้วย นู่น ไปหาเสียงกันใหม่ นะมึงไม่ช่วยกูก็ต้องไปหาเสียงกันใหม่นี่แปลความเป็นภาษาชาวบ้านอย่างนี้ นี่แหละครับ คือที่มาของนกรู้อย่างประชาธิปัตย์เขารู้อยู่แล้วว่านายกจะเล่นเกมนี้กับพวกสส จะเล่นเกมนี้กับสภา เขาเตรียมพร้อมมาหลายเดือนแล้วจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และประชาธิปัตย์ เขาวิ่งไปตามต่างจังหวัดให้คนไปเตรียมคนมาสามร้อยห้าสิบเขต ก็เป็นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่โด่งดังอะไรหรอกเพราะหาดังๆมันไม่ได้ต้องใช้ตะตังซื้อ นะหาสสหลายสมัยต้องใช้กล้วยแลก ฉะนั้นสสพวกนี้จะอยู่พรรครัฐบาลที่โด่งดังเป็นพรรคแกนนำ ที่พอมี พอมีกล้วยได้แจกกัน แต่พรรคเล็กๆหรือว่าพรรคที่เป็นพรรคใหม่ เป็นพรรคที่จะสู้อย่างพลาดลภาพอย่างผมเป็นประธานยุทธศาสตร์อยู่ เราก็ไม่เอาอย่างนั้นมีกล้วยก็ไม่ใช้กล้วยซื้อเอาใครก็ได้ที่เป็นประชาชนคนไทยที่มีใจรักประชาธิปไตย เราพร้อมสามร้อยห้าสิบเหมือนกันเตรียมไว้นานแล้ว ฉะนั้นก็ชนกันระหว่างสามร้อยห้าสิบเราเป็น new normal ครับการเมืองใหม่ก็ไปสู้กับไอ old normal ขอคุยนิดแค่นั้นเอง ขอคุยฟังนิดเดียว นะคุยฟังนิดเดียวว่า เราพร้อมเหมือนกับคุณจุรินทร์พร้อม ประชาชนเห็นด้วยจะเลือกประชาธิปัตย์ก็เอา นะจะเป็น old normal ก็เอาวิถีเก่าแต่เราขอเป็น new normal แล้วดูใจประชาชนเขาจะเอายังไง วันนี้ประกาศประกาศชนกลางเวทีบุญรวีตีข่าวเลยเว้ยเฮ้ยเออชนพรรคเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย พรรคใหม่ล่าสุดชนพรรคเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยคือใจมันต้อง กระชุ่มกระชวยอยู่เสมอครับถ้าไปฝ่ออย่างนี้บอกโอ้โหมาแล้วประชาธิปัตย์ประกาศสู้สามร้อยพี่กูหลบก่อนกูไม่ไหวเฮ้ยสู้เลย ผมเป็นคนอย่างนี้ซะด้วยเป็นคนสู้คนครับ เอ้าวันนี้คุยยาวเหยียดมาถึงตอนนี้นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าวจากกระผมบุญรวียมจินดาช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตาม กดติดตามท่านจะไม่พลาดรายการนี้กดกระดิ่งด้วยอย่าลืมก็แล้วกันลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ